บังคับใช้กฎหมาย ทั้งกฎหมาย
สวัสดีค่ะภัทรพรสุขรัตมณีกรประชาสัมพันธ์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารนะคะ
การค้า ทั้งการเอา กฎหมายอื่นเข้ามาอย่างเช่นการค้าปลีก
ในวันนี้คณะของเราได้จัดโครงการ
ก็มาช่วยกัน
นักธุรกิจถ่ายทอดประสบการณ์ธุรกิจ Biz Giant Talk นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งวันนี้เราจัดขึ้นในหัวข้อ
ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ย แทบจะ
New Gens for AEC
ไม่มีที่ยืน
การปรับตัวของคนรุ่นใหม่เพื่อก้าวสู่ AEC นะคะ
นะครับ ปัญหาตรงนี้ต้อง
เราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ
มีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นใน
ที่เป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือ
ในก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องทำอันที่สามเนี่ย
คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะท่านเป็นที่ปรึกษาสถาบันยุทธศาสตร์เชิงบวก
ผมคุยกับภาพรวมของ
ของสถาบัน ISEAP นะคะ ที่คณะของเราได้
SME นะครับ
มีความเชื่อมโยงกันนะคะและในวันนี้ก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมจำนวนมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจภาคเอกชน
ผมคิดว่า SME อาจจะต้องมีองค์กรที่เป็น สภาส่งออก
และก็ภาครัฐนะคะ รวมไปถึงนิสิตนักศึกษาด้วยค่ะ
เหตุผลก็คือว่า